ข้อสังเกตหนึ่งอย่างของเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีหน้าจอนะครับ ร้อนร้อน เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพไฟล์นะครับ ว่าภาพจะชัดเจนแค่ไหนนะ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่ผมเจมส์จิมมี่เจมส์นะครับ วันนี้ผมมีกล้องมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถแบรนด์ Hikvision D1 Pro นะครับ ตัวเนี้ยเป็นกล้องหน้ารถที่มีความละเอียดสูงถึง 2K เลยนะ แล้วก็สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย ตัวเนี้ยผมได้มาประมาณ 1,300 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นราคา flash sale นะครับ ถ้าเกิดกดโค้ดก็จะได้ถูกลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ไปดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ แกะกล่องออกมาเขาจะมี 2 กล่อง ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เสริม ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวช่องจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ให้มา 2 ช่องนะ ตัวนี้เป็น 2.1 แอมป์แล้วก็ 1 แอมป์นะครับ เสียบกับช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับที่ให้มาน่าจะยาวเพียงพอนะครับ ตัวพอร์ตเขานะครับเป็น อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ mini USB เหรอ ตัวพอร์ตของเขาเป็น USB A แล้วก็ไปที่ mini USB นะครับ มาแล้ว อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องจะไม่มีหน้าจอนะ ตัวกล้องจะไม่มีหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟน ช่องไมโครโฟน แล้วก็จะมีไฟนะครับ ไฟกระพริบ เวลากล้องทำงานนะครับ ไฟตัวนี้จะกระพริบ เวลาปรับกล้องนะครับ ตัวนี้เขาสามารถปรับได้เป็นหมุนรอบทิศทางเลยนะ หรือจะหันกลับมาถ่ายคนขับรถก็ได้นะ ตัวนี้สะดวกมาก ส่วนตรงนี้เป็นตัวกาวนะครับ เอาไว้ติดกับกระจกนะ ติดหนึบแน่นอน และส่วนตัวนี้เขามีตัวนี้มาให้ครับ ในกล่องเขาจะมีฟิล์มนะ ตัวนี้ฟิล์มเอาไว้แปะกับกระจกนะครับ แปะกับกระจกก่อนที่จะแปะตัวกล้องเข้าไปนะครับ เวลาติดตั้งนะครับ เราก็จะแปะอย่างนี้ แปะอย่างนี้ลงไปนะครับ เขาให้ฟิล์มมา 2 อันนะครับ ตัวนี้ ตัวกล้องก็จะมีช่องใส่ memory card นะครับ ตัวนี้ช่องเสียบไฟนะครับ เป็น USB แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่มเดียว สามารถควบคุมได้ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ เวลาเราใช้งานเราก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้งาน แล้วก็จะเป็นคู่มือครับ คู่มือ คู่มือมีภาษาไทยไหม ไม่มีภาษาไทย นี่ครับ เวลาโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เราก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลย นี่ครับ สำหรับการติดตั้งนะครับมี 1 ตัวกล้อง 2 หัวจ่ายไฟ 3 สายไฟ USB 4 ฟิล์มนะครับ 3 ตัวนี้ติดปุ๊บใช้งานได้เลย และที่สำคัญนะครับ Memory Card นะครับต้องมีนะ Memory Card เราอย่าลืมเสียบเมมเข้าไปด้วยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ผมก็จะติดตัวฟิล์มตัวนี้เข้าไปที่กระจกก่อนนะครับ หลังจากนั้น ก็จะติดตัว กล้องลงไปนะครับ โดยการลอกกาว 3M ตัวสีแดงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ติด ไป บนฟิล์มที่เราติดตั้งไว้ตรงกระจกนะครับ เราก็กำหนดว่าเล็งตำแหน่งกลางๆครับว่าให้มันอยู่ช่วงกลางๆรถนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่า จะให้อยู่ซ้ายขวาหรืออยู่กึ่งกลางก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ติดไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ หรือใครอยากจะถ่ายที่มัน ถ่ายคนในรถนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าติดให้มันอยู่หลังกระจกนะครับ เพราะมันจะมองไม่เห็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มที่ติดอยู่หลังกล้องนะครับ เราห้ามลืมเลยนะครับ เราห้ามลืมใส่ memory card นะครับ memory card ใส่ memory card เข้าไป โอเค ใส่ memory card ต่อไฟนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ฟิล์มด้านหน้านะครับ เราก็อย่าลืมลอกออกด้วยนะ ฟิล์มที่เป็นสีฟ้า แล้วเราก็ต่อไฟเข้ากับตัว ที่จุดบุหรี่นะครับ ของผมก็อยู่ใต้นี้นะ เสียบที่จุดบุหรี่ เสียบสาย USB นะครับ เสียบเข้าไป ร้อนร้อน เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพไฟล์นะครับ ว่าภาพจะชัดเจนแค่ไหนนะ ไปดูกันเลยครับ การใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟทดลองใช้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ต่อไฟเข้ากับ power bank หรือว่าต่อเข้า USB ทั่วไปนะครับ ผมจะลองทดสอบใช้ให้ดูนะครับ วิธีใช้ก็คือเราไปโหลดตัวแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะครับ ชื่อ Hikvision Dash Cam นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ จะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันเขาก็ชื่ออย่างนี้ครับ Hikvision Dash Cam นะครับ เป็นรูปกล้อง แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวเราจะลอง connect ไปพร้อมกันเลยนะ หลังจากนั้นผมก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ กดยอมรับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ เลือกภูมิประเทศนะ เป็นประเทศไทย นี่ ขออนุญาตเข้าแจ้งเตือน อนุญาต กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ขณะใช้แอป ทีนี้เราก็ไป Connect ตัวกล้อง Hikvision ของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Connect รหัสผ่านเขาจะอยู่ในตัวคู่มือนะ รหัสผ่านของเขาคือ1ถึง0นะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 Connect เข้าไป พอเราเชื่อมต่อนะครับ พอมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เรากลับไปที่แอป Hikvision ของเรานะครับ ก็คือกด back กลับไป กด back กดเพิ่มอุปกรณ์ ทีนี้ตัวกล้องจะทำงานนะครับ เราก็กดเปิดใช้งาน เขาจะให้ตั้งรหัสตัวกล้องใหม่นะครับ เราก็ตั้ง แล้วก็กดเปิดใช้งาน ตัวกล้องจะเริ่มบันทึกแล้วนะครับ ตอนนี้ เราสามารถดูแบบ live time ได้เลย เวลาเราเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมนิดนึงนะ ต้องสไลด์นะครับ สไลด์ไปดูกล้อง กด Connect ใหม่ เราต้องใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ ก็คือเราก็กดลืม แล้วเข้าใหม่ โอเค ทีนี้เชื่อมต่อแล้ว เราเข้าไปใหม่นะครับ นี่ เราก็สามารถดูกล้องแบบ live time ได้เลย นี่นะครับ ก็เป็นกล้อง เราจะกดดูภาพไฟล์บันทึกหรืออะไรก็ได้นะ ดูคลิปเก่าๆที่เราบันทึกเอาไว้ใน Memory Card สามารถดูได้หมดเลย หรือเราจะกดโหลดขึ้นมาเลยก็ได้ครับ นี่เราสามารถกดดาวน์โหลดขึ้น ในโทรศัพท์ได้เลย ก็คือกดดาวน์โหลด ตัวคลิปก็จะมาอยู่ในตัวโทรศัพท์ของเรา หรือเราจะกดแชร์ แชร์ไปไหน เราสามารถกดแชร์ไปในไลน์ในเฟซในอะไรได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็น สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ สถานการณ์ฉุกเฉินก็คือตัว G sensor ทำงานเวลาตัวกล้องมีการแบบ กระแทกที่รุนแรงครับ ตัวคลิปเขาจะเก็บไว้ในนี้หมดเลย จะไม่มีการบันทึกซ้ำนะครับ เราต้องเข้ามาลบนะ ถ้าเกิดมีเยอะๆ ตัวกล้องจะไม่บันทึก ไม่สามารถบันทึกได้เราต้องมาเคลียร์ก่อนนะครับ บางทีแบบตกหลุมขึ้นเนินสะดุดอะไรเงี้ย มันทำงานเราก็มาไล่ลบ การตั้งค่านะครับ กดที่รูปเฟือง เราสามารถเลือกความละเอียดได้ ตัวแอปเป็นภาษาไทยเลยนะ ใช้งานได้ง่ายมาก ความละเอียดอัตรา frame rate ตัวนี้สามารถตั้งได้ 2 แบบนะครับ เป็น Full HD 30 เฟรมนะครับ กับ 2K นะครับ 30 เฟรม เปิดเสียงเมื่อบันทึกภาพอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ระยะของวิดีโอนะครับ เขาจะตัดเป็นช่วงๆวิดีโอนะครับ ว่าแต่ละไฟล์จะให้สั้นยาวแค่ไหน ส่วนนี้การตั้งค่ากระจกนะครับ สมมุติว่าเราแบบหันกล้องมาหาตัวเองนะครับ ตัวภาพมันจะพลิกกลับด้านให้นะครับ ไม่ให้แบบภาพออกมาแบบตีลังกา ส่วนตรงนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เสียงการแสดงผล ว่าจะเอาเสียงดังเสียงเบาแค่ไหนนะครับ เวลาแบบตัวกล้องพูด ส่งเสียงออกมานะครับ ว่าบันทึกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ในคลิปเราจะสามารถจะเอาแบบโชว์ลายน้ำได้ไหม วันที่หรือวันที่บวกโลโก้ก็สามารถทำได้ ความไวของ G sensor นะครับ เราก็เลือกได้ครับว่าเราจะเอาความไว G sensor ต่ำสูงกลางหรือสูงนะครับ ตัวนี้ความถี่ของแหล่งแสงนะครับ ก็คือส่วนมากแบบเคยเห็นคลิปไฟที่ไฟกระพริบไหมครับ ในไทยให้แนะนำติดตั้งเป็นตั้งค่าเป็น 50 เฮิรตซ์นะครับอาจจะทำให้แสงไฟไม่กระพริบเวลา คลิปถ่ายบันทึก สำหรับการใช้งานก็มีเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ข้อสังเกตหนึ่งอย่างของเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีหน้าจอนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อเสีย หรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงๆเราก็ไม่ได้มองหน้าจอตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เขาจะมีไฟกระพริบบอกนะครับว่ากำลังบันทึกอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็กดได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังหากล้องหน้ารถที่ราคาไม่แพงคุณภาพดีๆ ใช้อยู่นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็น Hikvision D1 Pro นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีก ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ